งวด 1 เมษายน 2565 เลขแอดตี๋ป้าม่วงช่วยดู สวัสดีเพื่อนๆชาวช่องตะวันพารวย และก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องตะวันพารวย ประจำวันพุธที่ 23 มีนาคม 2565 วันนี้แอดมินก็ได้นำหลายสำนักเช่นเคยนะคะ มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง ก็จะมีแนวทางนะคะ ในส่วนของเลขแอดตี๋ซึ่งป้าม่วงได้ช่วยดูให้แล้วเนาะ แล้วก็ในส่วนของอาจารย์หนุ่มคนเชียงใหม่ของดุยพรานของแมวแมวแมวเลขวิ่งสายทหารของหนุ่มเหนือและก็อื่นๆอีกหลายท่านเลยนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางประจำงวด 1 เมษายน 2565 นี้เนาะ แอดมินก็ต้องขอบคุณนะคะหลายๆทุกท่านเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้แอดมินด้วยดีเสมอมาเนาะคลิปนี้แอดมินก็จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายอื่นใดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลด้วยเนาะ ค่ะไปดูแนวทางของท่านแรกกันเลยนะคะ ซึ่งนั่นก็คือแนวทางรัฐบาลนะคะของเลขแอดตี๋นั่นเองนะคะ ซึ่งแอดตี๋บอกว่าให้ตามคำเรียกร้องของสมาชิกกลุ่มเลขป้าม่วงนั่นเองนะคะ บอกว่าป้าม่วงช่วยดูให้แล้วเนาะก็ของเลขแอดตี๋ให้มาชุด 3 ตัวเพียงชุดเดียวเท่านั้นนะคะ ให้มาที่เลข 468 และก็ชุด 2 ตัวบนล่าง ให้มาที่เลข 68 88 และก็เลข 64 นั่นเองนะคะ งวดนี้ขอให้ปังกันนะคะ ทั้ง 3 ตัวและก็ 2 ตัวตรงๆเลยนะคะ สาธุบารมีป้าม่วงนะคะ ช่วยให้ลูกๆแอดมินและก็ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆกันนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะ จากเลขแอดตี๋ด้วยเนาะไปดูในส่วนของเลขป้าม่วงนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าที่เลข 03 นะคะ ในส่วนของเลขล่างตรงๆเลยนะคะ ซึ่งป้าม่วงก็ให้เป็นชุดสุดท้ายนะคะ เพื่อตอบแทนน้ำใจของ FC ที่ติดตามป้าม่วงมาโดยตลอดนะคะ ซึ่งป้าม่วงก็ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งเลยนะคะ ที่ให้เข้าบ่อยและก็ให้เข้าติดต่อกันหลายงวดติดเลยนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะ จากเลขแอดตี๋ซึ่งให้ป้าม่วงช่วยดูในงวดนี้แล้วเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ค่ะไปดูแนวทางต่อไปกันเลยนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางของดุยภรัญนั่นเองเนาะงวดนี้ก็ให้มาแล้วเช่นกันนะคะ ตัวเด่นนะคะตรงที่ขีดเส้นใต้2เส้นเลยนะคะแอดดุยภรัญงวดนี้ให้มาที่ 78 88 89 80 นะคะ ในส่วนของชุด 2 ตัวบนล่างเนาะให้เด่นมาเลยนะคะ ที่ขีดเส้นใต้ตรงเลข 78 นั่นเองนะคะ แล้วก็ชุด 3 ตัวบนให้มาที่ 178 และก็ 978 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางของดุ่ยภรัญงวด 1 เมษายนนี้เนาะ ไปดูสถิติงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าที่ชุดบน 67 ตรงๆเลยนะคะ ก็ดุ่ยภรัญก็ถือว่าเป็นแนวทางอีกท่านหนึ่งเลยนะคะ ที่ให้เข้าบ่อยแล้วก็ให้เลขมาน้อยหางเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางเนาะ ค่ะไปดูแนวทางท่านต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือเลขของแมวแมวแมวนะคะ ซึ่งให้มาทางเลขรัฐบาลไทยแล้วก็เลขออมสินเลยนะคะ ให้รูดและก็ให้วิ่งมาที่เลข 3 ดอกจันเลยทีเดียวนะคะ ให้ชุด 2 ตัวบนล่างมาที่ 15 53 30 31 และ 37 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางของแอดแมวแมวแมวงวด 1 เมษายนนี้เนาะ ซึ่งงวดที่แล้วนะคะแอดแมวแมวก็ให้เข้าเฉพาะเลขทั้งวิ่งแล้วก็เลขรูดเลยนะคะ ที่เลข 0 นั่นเองนะคะ แต่จับชุดให้เราไม่ผ่านเนาะก็ขอบคุณแนวทางนะคะที่ให้เรามาเป็นแนวทางกันเนาะ ไปต่อกันนะคะกับเลขวิ่งสายทหารเลยนะคะ งวด 1 เมษายนเนาะก็ให้วิ่งมาเลยนะคะที่เลข 8 นั่นเองบอกว่า 8 มาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ถือว่าเลขวิ่งสายทหารก็ให้เข้าเกือบทุกงวดเลยนะคะ และก็ไปดูในส่วนของงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้วิ่งเข้าที่เลข 7 เลยในส่วนของเลขบนนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะ จากเลขวิ่งสายทหารด้วยเนาะค่ะแนวทางต่อไปนะคะ ไปดูแนวทางของหนุ่มเหนือนั่นเองนะคะ ซึ่งหนุ่มเหนืองวดนี้ให้วิ่งรูดมาที่เลข 3 และเลข 4 เนาะเลขเด่นให้มาที่เลข 3 เลข 8 เลข 0 เลข 2 และเลข 4 และก็ชุด 2 ตัวบนล่างให้มาที่เลข 32 38 39 40 42 และก็เลข 48 เนาะให้ฟันมาเลยนะคะที่เลข 38 แล้วก็ให้เน้นๆมาเลยที่เลข 40 นั่นเองนะคะ และชุด 3 ตัวบนให้มาที่ 038 338 และก็ 438 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางหวยขั้นเทพของหนุ่มเหนือนั่นเองนะคะ ไปดูในส่วนของงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขเด่นทั้งเลข 6 และก็เลข 7 เลยนะคะ ก็หนุ่มเหนือก็ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ให้เข้าบ่อยมากเนาะบางครั้งถูกทั้งถึง 3 ตัวเลยนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางจากแอดเหนือด้วยเนาะค่ะไปดูแนวทางของแอดปัญญานะคะ งวด 1 เมษายนให้เด่นมาที่เลข 7 ให้มาที่เลขล่างที่ 71 74 และก็ 78 เนาะ และก็เลขรองให้มาที่เลข 6 ให้มาที่ชุดบนนะคะ 2 ตัวบนให้มาที่ 63 65 และก็ 69 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางของอาจารย์ประเสริฐหรือแอดปัญญานั่นเองนะคะ ไปดูในส่วนของงวดที่ผ่านมาให้เด่นมาที่เลข 6 เลขล่างเนาะ จับชุดให้ที่ 67 เลขล่าง แต่ก็ไปออกเลขบนนั่นเองนะคะ ก็เป็นที่น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะจากแอดปัญญาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะไปดูในส่วนของแอดใหญ่ตุ้มนั่นเองนะคะ ซึ่งให้มาแล้วเนาะในส่วนของงวดนี้นะคะ ให้มาในส่วนของเลขสรุปหวยรัฐบาลนะคะ ซึ่งของแอดยายตุ้มจะมี2ชุดเนาะที่แอดมินเขียนให้ดู 1 ชุด ชุดแรกก็จะเป็นสรุปหวยรัฐเนาะชุดที่ 2 ก็จะเป็นชุดรัฐบาลกลางเดือนนะคะ ทั้ง 2 ชุดนี้เนาะก็เป็นแนวทางของแอดยายตุ้มเนาะซึ่งงวดนี้ก็ให้มาก่อนเนาะที่สรุปหวยรัฐนะคะ ให้วิ่งบนมานะคะที่เลข 1 และก็เลข 6 นั่นเอง ชุด 3 ตัวบนให้มาที่เลข 664 316 305 308 508 385 เนาะในส่วนของชุด 3 ตัวบน และก็ให้เน้นมาที่ 664 และ 316 นั่นเองนะคะ และก็ในส่วนของ 2 ตัวบนก็จะมีเลข 16 64 08 05 และก็เลข 85 เลยนะคะ ให้เด่นๆมาที่เลข 16 และก็เลข 64 นั่นเองนะคะ ไปดูในส่วนของวิ่งเลขล่างให้วิ่งที่เลข 8 และก็วิ่งที่เลข 6 เลยนะคะ ให้ชุด 2 ตัวเลขล่างมาที่ 86 61 96 08 และก็ 87 นั่นเอง เด่นๆเลยนะคะที่เลข 86 และก็เลข 61 เนาะแต่แอดมินชอบนะคะในส่วนของเลข 08 มากเลยนะคะงวดนี้แอดมินว่าจะจัดเต็มๆเลยนะคะที่เลข 0880 นั่นเองนะคะ ซึ่งแอดมินก็ฝันได้เนาะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างก็รอติดตามดูนะคะและไปดูในส่วนของแอดยายตุ้มนะคะ งวดที่แล้วก็ให้หลุดไปเนาะในส่วนของชุดสรุปหวยรัฐนะคะ ก็หลุดไปนะคะ แต่ในส่วนของชุดที่ 2 รัฐกบาลกลางเดือนนะคะ ก็ให้เข้าเลขเด่นที่เลข 7 เนาะในส่วนของเลขบนนะคะ และก็ให้เข้าชุดเลขล่างที่เลข 03 ตรงๆเลยนะคะ ซึ่งยายตุ้มก็ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งเลยนะคะ ที่ให้เข้าบ่อยมากเนาะก็ขอบคุณแนวทางนะคะ จากแอดยายตุ้มด้วยเนาะ ค่ะไปต่อกันนะคะในส่วนของเลขของแอดตี๋น้อยกระดานดำนั่นเองนะคะ งวด 1 เมษายนให้เด่นมาที่เลข 2 เลข 3 เลข 4 ชุด 2 ตัวนะคะ ให้มาที่ 26 36 46 27 37 47 28 38 48 29 39 49 20 30 และก็เลข 40 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางของแอดตี๋น้อยชุดกระดานดำเนาะ และไปดูในส่วนของงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าเฉพาะเลขเด่นที่เลข 0 เนาะ ในส่วนของชุดเลขล่างนะคะ ก็ของแอดตี๋น้อยเนาะ ก็ให้เข้าบ่อยเลยนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะ จากแอดตี๋น้อยด้วยเนาะ ค่ะไปดูแนวทางชุดสุดท้ายในวันนี้นะคะ นั่นก็คือของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะคะ คำนวณสูตรใหม่งวด 1 เมษายนนะคะ ให้ชุด 2 ตัวบนล่างมาทั้งหมด 4 ชุดเช่นเคย ให้มาที่เลข 59 39 75 และก็เลข 05 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่เนาะ ไปดูนะคะในส่วนของสถิติละ 2 งวดที่ผ่านมานะคะ ของอาจารย์หนุ่มงวดที่แล้วก็ให้มาที่เลข 30 เนาะ แต่สลากอ้อออกที่ 03 ซึ่งเป็นเลขล่างนั่นเองนะคะ แอดมินก็ถือว่าให้ผ่านเลยทีเดียวนะคะ และก็งวด 1 มีนาคมนะคะ ก็ให้เข้าที่เลข 07 2 ตัวล่างตรงๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางจากอาจารย์หนุ่มด้วยนะคะ ที่ให้เรามาเป็นแนวทางกันนะคะ ค่ะวันนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจแอดมินมาโดยตลอดนะคะ และก็ขอบคุณนะคะ หลายๆสำนักหลายๆท่านเลยนะคะ ที่แบ่งปันให้แอดมินนำข้อมูลมาเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆ สวัสดีค่ะ